สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามี โตโยต้าหัวจรวดนะครับนะปี 95 ครับมาชี้เป้ากันครับ ก็รายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นดีเซล 2L ครับนะ 2,500 ซีซีครับ ส่วนเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับนะก็ข้อดีก็คือดูแลรักษาง่ายนะครับนะรถเก่าใช้แล้วแบบนี้ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นี่อาจจะต้อง เช็ค คุณภาพนะของเกียร์ก่อนครับนะถ้าสนใจอยากจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะเพราะว่าเกียร์ออโต้ดูเหมือนจะเปราะบางกว่าเกียร์ธรรมดานะครับ กรณีที่ว่าเป็นรถเก่าใช้แล้วนะครับนะรถเกียร์ธรรมดานี้ก็จะถือว่า ค่อนข้างจะทนนะครับนะแล้วก็ดูแลรักษาง่ายกว่านะครับ ก็ภาษีคันนี้ยังไม่ขาดครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับ เครื่องเสียงดีครับนะ นี่ เบาะคันนี้ มี3แถวนะครับนะก็เป็นรถตู้ ป้ายฟ้าก็ต้องมีเบาะให้ครบแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาตอนต่อนะครับ ส่วนราคาคันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 55,000 บาทครับ 55,000 บาทใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับผ่านลิ้งก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปครับนะ ก็จะมีเบอร์โทรไว้ให้อยู่ในลิงก์ครับมุมล่างขวามือครับนะใครหาลิงก์ไม่เจออยู่ใต้คลิปอยู่ตรงไหนนะบางคนหาไม่เจอนะครับ ก็จะมีลูกศรชี้ลงครับมุมขวาครับใต้คลิปกดตรงนั้นก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาครับนะก็จะมี ตรงที่เขียนว่าติดต่อผู้ขายครับลิงก์แรกเลยนะครับเป็นลิงก์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มนะครับ ถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของขายไปแล้วครับนะอันนี้ก็ ปกติแล้วจะมีทุกคลิปนะครับนะจะมีลิงก์ไว้ให้ทุกคลิปแต่ว่าถ้าเกิดมันเข้าไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่าเขาขายไปแล้วเขาก็จะลบโพสต์ทิ้งไปมันทำให้เลยเข้าไม่ได้นะครับนะยิ่งลดราคาไม่ค่อยสูงแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะ เจ้าของก็จะขายได้ไวมากนะเพราะว่าเวลาเอามาลงเนี่ยจะมีสมาชิกคอย ตามที่จะเก็บอยู่แล้วนะครับนะลดราคาถูกๆบางครั้งนี่คือได้ราคาไปก็เอาไปทำเพิ่มนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เขารับได้คือเป็นช่าง อยู่บ้างแล้วอะไรประมาณนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับนะสำหรับรถเก่าแบบนี้นะครับ ก็รถคันนี้อยู่แถว ปทุมธานีนะครับนะ สนใจก็เข้าไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ รถคันนี้เจ้าของบอกต่างจังหวัดส่งได้ครับนะ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดจากผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ